ต้นนั้นไหมน้อย โอ้โหกันนะ
ยกเอายกเบิ้งไม่ครับเบิ้งเป็นอย่างเถียวละ แต่ละรอบ นี่ครับยังเบอร์เบิดยังเบอร์เบิดนังพุ่นอีกนังพุ่น ปลายังนี่ปลายังนี่ ปลานินครับปลานิน เปี้ย ปลานินปลานินบักยังไงเลย ปุ๊ ปลาหมอครับแม่พี่น้องปลาหมอไม่ต้องบักยังไงเลยครับผม ปลานินปลาตะเพียนครับมีทุกปลาครับผม4 เซนครึ่งแล้วครับผม อุ้ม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 มาเด้อปุ๋ยอุ้มมาเด้อ บอกเราบ่เสียบอกเราบ่เสียตัว
ตามหางโอ้ยปาด
ปลาหยังปลานนจันทร์ ปลานนจันทร์นี่ครับ
แม่
โอ้พี่น้อง
ว่า
แม่บัดนี้
ปลาหมอครับ
แม่เดี๋ยวจะลงนะไกว
ปลาช่อนนะครับผม
โอ้ยข่อยบ่
<laughs> กดแล้วก็ไป
พอลงอีกมันห่างแล้ว
ตุ๊ต๊ะ พาลุยสวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมตอนเที่ยงๆครับจะพาพยายามมองครับผมกลางไว้ มากับตาอย่างตาชูดีครับ
สู้แต่สู้
ตาชูบ้านหนองม่วงหวานนะครับผม
ตายลูกเดียว ตายลูกเดียว
ส่งไปใส่นอกเนี่ยพี่
ข้างหน้าก็เป็นผู้แอครับ
เออ
พาพยายามมองน้ำกันครับผมหลังจาก พายุ โนรูนะครับผมพุ่นอันนั้นพายุ ยังอีกบูนะ
โอ้ยมันก็ออก
โนปีนังโนปลาโนยังอีกบูนะแหล่เปื้อไม่แล้วครับพี่น้อง
บังหอยก็ออกพี่
พี่มันถ่วมหอดพี่เลยเนี่ย นี่ครับพี่น้องมันถ่วมหอดพี่เลยครับ ถ่วมพักถ่วมเนี่ย ผู้แอทั้งหมดไปน้ำตะบูเนี่ย
จังวะ
นอนเฝ้าปลาว่าบ่มีมองพุ่นนะปลาออกเบิดแล้ว
ค่อยๆมากลาง
พอเห็นมองพุ่นนะ
เนี่ยล่ะ
ต้นนี้
ปลานิ้นครับมึงมันออกจากสระ
เอาแม่ไอ้ล่ะ จับดิจังว่าจับปลาอยู่
นี่กลับเขามาขึ้นแล้วครับเขามาขึ้นแล้ว เขามาเนี่ยเขามาเนี่ยนั่นน่ะ
พอแล้วครับเอาหัวหนอกหนักกัน
อยู่นี่ละ
โอ้ เอามังเปียบอกหอยเด้อครับ
มันทางไหนมันเจ็บเขาอยู่
นี่น้ำกำลังลด
ไม่ประกบแม่ไม่กบไหม
แน่อยู่ครับแต่ว่ากับบ่ทันได้ลดเต็มที่ครับ ยังมี ให้เขาโผล่ขึ้นมาอยู่ครับผม เราจะไปลุ้นกันนะครับผมว่าเขาจะได้ปลา
ได้ไปบ่
ไปก้อยไปต้มไปแกงบ่ครับ ท่านผู้ชมเขาว่าเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ตุ๊ต๊ะ พาลุยนะครับผม กด
น้ำบ่น้ำกันเด้อ
ไลค์กด Subscribe เอา
บ่แค่ส่งเด้อ
บ่
ว่าได้
โอ้พี่น้อง ปลาหมอครับ
แม่เดี๋ยวจะลงนะไว้
ปลาช่อนนะครับผม
บ่เสียดอกที่เราละ
ปลาหมอมีตัวใหญ่ๆนะครับผม อันนี้ปลาคอครับนี่ มองอันนี้จากเส้นครับนี่
สี่ครึ่ง
4 เส้นครึ่งครับผมมันจะมีมอง3 เส้นครึ่ง4 เส้นครึ่ง9 เส้นครับจะเอาสุกปลาเลยมือนี้ครับ <laughs> ปลาหน่อยปลาใหญ่
นี่เป็นละไป
ปุ่นตั้งเทิงตามาให้กำลังใจอยู่ทั้งคู่ฟังพุ่นครับ
โอ้
ปลาหมอครับผม โอ้ปลาหมอไม่แต่บักยังไงเลยครับโอ้ยาวมาพุ่นนะครับพี่น้องติงนุ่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 งอยู่พุ่นน่ะ ปลาคือแขบู ปลาดุกปลานิ้นหลายครับ
ไว้รถ
เออมาตายกับไปในปลาหมอครับปลาหมอตัวนี้เลยป่ะเอา มันตายป่ะนี่
มึงยังหรอก บ่
เอาไปปล่อย
ก็ใส่
ไปลงสานี่ดิ
บ่เอาก้อนให้เพิ่นแจก
อ๋อเออไปให้มันกินทำไมมันติ่งอ่ะ
มันแจกมันกินคนไป
อันนี้เป็นกันแท้นะครับผมยางถึงกันแท้นะครับ ตกลงไปนี่เจียงเลยนี่นะครับผม ปลาหมอครับแม่พี่น้องปลาหมอไม่ต้องบอกยังไงเลยครับผม ปลานิ้นปลาตะเพียนครับมีทุกปลาครับผม4
ครับตลอด
เซนครึ่งแล้วครับผม นี่ครับ ปลาตะเพียนโอ้เจอ
ซ้ายมันซ้ายมัน ขึ้นซ้าย
แหมเกือบตก นี่ครับผม
บ่ลงไหม คุณเอาไปไทยผมก็บ่งั้นคุณน่ะ
บ
ไป่
ตายเตะ
บ่
ปลาตะเพียนครับสั่งผู้เดียวเนี่ย
หัวไปแล้ว
มานำมาเด้อเตะ
เงาหมดแล้วไปเฮ้ย
เพียน
ลมหนาวแล้ว
3 ตัวเลยครับผม คนละชนิดปลาเลยครับ
เดี๋ยว
ปลาตะเพียนปลา นิลปลาหมอครับผม ปลาหมออีกแล้วครับ
ปลาขาวค่อยซื้อ
เอ๊ปลาหมอหลายตัวกินอู้ไปปิ้งตัวเบิกยังไงเลย
เอาอยู่
นี่ครับผม
ไอ้ปลด
แต่ปลาหมอนี่ปลดยากเติบอยู่ด้วยครับนี่ นี่โหนี่แหละครับเอาไปก้อยแซ่บนี่ปลาตะเพียนครับพี่น้อง แก้ว ว่าเราก็ไป โอ้ยปลาหมอ โอ้ปวดเบิดมือแล้วครับนี่ นี่ปลายัง ปลานิลปลาตะเพียนครับผม โอ้หลายครับ ปุ่นชั่วทีตลอดหนาพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ก็ถือมองครับ พี่น้อง <laughs> หอยเชอรี่หนีบมอง มันบ่ถือหรอกครับมันหนีบมอง ไป ไป มึงปลาหมอพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลยครับ น้ำเคียง เอวผมด้วยครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัวหัว ฮ่าย ตกหลุมครับ ยันโทรศัพท์เปียกน้ำแล้วครับนี่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลายังนี่ปลายังนี่ ปลานิลครับปลานิล เปี้ย ปลานิลปลานิลบักยังไงเลย ปูนคนปวดนะครับผม <laughs> ปลาหมอครับ ปลาหมอตัวนี้ไหมครับยังงามเลยครับปลาหมอ นี่น้ำตื้นบ่ถึกหรอวะนี่ นี่น้ำตื้นๆนะครับ น้ำ เลยหัวเข่ามาอุ้ยมีอยู่ครับปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางหน้ามีอาการครับดิ้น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  ปลาหมอเฮ้ยปลานี่ปลานิลครับผม โอ้ บ่แม่นหน่อยๆเด้นี่ตับ ยามมานี่ครับผม อ้าวเบิดแล้วครับผมปากแรก ตอนนี้ปากต่อไปครับผม ปากต่อไปอยู่ฟังคุณเด้อครับคุณ ครับ ฟังคุณครับ เดี๋ยวเขาสิพยายามทั้งปุ่นอีกครับผมปุ่น น้ำไหลครับคุณต้องคุณค้นเต็มอยู่ครับปุ่นเขาก็มาหาปลากันครับ ปุ่นครับเขามาหาปลากันทั้งปุ่น ฝนกระเจตกครับพี่น้อง น้ำกระท่วม สุดยอดอีกเลยครับพายุลูกนี้ อันนี้ยังว่ารถด้วยครับนี่ตอนนั้นไม่เห็นปลายเขาเลยครับแถวนี้ไม่มีปลายเขาเลยครับ ดังแรกปวดหัวกันแล้วครับ เราจะไปดังที่สอง ตอนนี้อยู่กลางปันทะเลสาบครับพี่น้อง อุ้ย ปลาตะเพียนบ้างครับเนี่ย โอ้ปลาตะเพียนงามครับ พี่เอาพี่ ถืออยู่ พี่มาเอา ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนปลานิล สามที่ตัวอยู่พี่ ปลานิลครับผม
เอ๋
หนาวอยู่เด้อ
หนาวเนาะ
หนาวก็มีเนื้อแก้หนาวอยู่เลยล่ะ
เดี๋ยวมันหนาวอ่ะ เอ๋
<laughs> หนาวก็เก้าเด้อ นี่ ปลานิล
ตอนนี้ก็เนี่ยที่มาเราจะเปลี่ยนเอ๋เพี้ยนหน้า
นี่ปลานิลปลาตะเพียนนี่พี่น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 ี่
นี่ล่ะ
นี่มองห่างนะครับจะถือบ่หลายจะตัวนี้ครับ
เอาที่ไว้
เนี่ยมันจะท่าได้ดีขึ้นนะ
พักไหมที่ไว้เพียงนี่ไหมปล่อยว่าปล่อยลงน้ำตรงอ่ะ มันจะมาเพี้ยนแหละ
เดี๋ยวพี่อาจมาครับเอาบ่ลงปลดให้พี่อาลงปลดให้พี่อาลงปลดให้หรอก
ดังไปลองคนบอกมึงเอา คนบอกห่วง
อย่าปล่อยขึ้นเด้อ
ไม่เป็นหยัง
จะได้ ฝนก็จะตกครับพี่น้อง
บ่ไป บึ้งนั่นยับนึง
โอ้ นั่นบ่เล่นเอาอีหลีเกือบ
นาน เฮ้มึงก็ลุ้นคนเดียวเขาลุ้นนะ
เดี๋ยว
แต่งตนนะแม่น้อย โอ้โหกันนะ
ยกเอายกเบิ้งไม่ครับเบิ้งเป็นอย่างเถียวละ แต่ละรอบ นี่ครับยังเบื่อเบิดยังเบื่อเบิดน้ำพุ่นอีกต้องพุ่นถึกอันนี้เส้นนี้เลยนะ
มาเอ๊ะ
หมดแล้ว
เปรี้ยวง่าย
ปลามันสิบ่ออกได้จังไดครับเบิ้ง นี่สาน้ำนะครับบ่เคยสูบจักเทื่อเลี้ยงปลาไว้บักหลายครับ น้ำแตกมาเข้าสาเบิดนี่ครับปลามันก็ออกไปพุ่นแล้วครับขึ้นไปพุ่นแล้วครับ ไปทางเทืองพุ่นแล้วครับ จะเสียดายปลาครับผม ธรรมชาติเนาะครับผม ธรรมชาติโอ้โอ้ย แม่พี่น้อง น้ำมันนี่ท่วมหัวเลยครับ น้ำท่วมหัวเลยครับมันนี่ครับ โอ้เลยคักเรื่องเนี่ย <laughs> กดแล้วก็ไป เห็นตัวแล้วครับแมวนี่
โอ้
แมวนี่ ปลาหมอ อันนี้ดัง3 เซนครึ่งเดียว
นี่เราอาแพทย์
ปูนครับแม่เอาถือไว้ไหม เพื่อถือไหม ดูทัวดูทัวพุ่นน่ะ ว่าปวดเอา มวยพี่น้อง เอาไปหนีกันครับจะค่อยมาเอา
ภูเขาวันนี้
หาปลาขาวไปก้อยกันพุ่น หิวเขาแล้วนะผู้เฒ่าหิวเขาแล้วพุ่น เนื้อ พุ่นครับ แม่พุ่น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  แล้วพุ่นครับเดี๋ยวดาวเดี๋ยวดาวอยู่ เราจะเอาปลาขาวปลากระสูบไปก้อยกันครับ เนี่ยคือไป โอ้ ลูกปลานิ้นก็ถือ ปลาหมอโอ้ยผู้ใดว่างมาปลดเอาเด้อพี่น้อง มองไม่ได้นี่มุนปุยเลยครับผม
เป้าละโอ้
ปลดเอ็นเบิร์ด
โอ้ โห
ไปยังวุ้นนะทั้งวุ้นนะตามอยู่
ปลาแพทย์
ปลาแผดตี
หัวปลาแพทย์อ่ะ
มวย เบิ่งยามมองแต่ละเฉียวเลยครับผม
พูดเดี๋ยวเอาปลาก่อน
อันนี้ก็ นี่ครับผมเที่ยวแรก มันได้ครับ
ตรงนี้
แค่เที่ยวเดียวนะครับผม ก็น่าเห็นตัวนี้
หน่อยนะ
นี่ครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาจะพยายามอีกนะครับผม
ตรงไหนเขาหรอ
จาก 2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ปลาช็อตหนึ่งตัว
ๆเอ๋ รอบสองครับพี่น้อง ถึงเวลาไป พอชั่วโมงดอกเนี่ย แน่บัตรใส่ถุงอยุ่นับแล้ว
เอาตัวนี้เลย
สั่นแล้ว
อุ้ยยำรถยำ อุ้ย ขับรถ
เอ๊ปลาเข็งนี่
เพียบ
ทุกรอบครับผม นี่ตัวนี้ครับปลาเข็งนี่
ขับรถ
ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ แม่กับลูกตายจ้อยฉันเหลียวมาซ่า
ไม่หมดด้วย ถ้าไป ต้องใช้เอาหรอ
โอ้ยนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
หยัง อะไร
นี่ครับเอ้ยตัวแบบนี้เลยครับปลาหมอ เฮ้ยข้างหน้าดินตามๆอยู่พี่น้อง นี่ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปุ้ยอะ
มาละ ท้ายปลดเธอมา
ปลาตะเพียนครับผม พุ่นเด้อครับแผนกปลดแผนกปลดกำลังมาพุ่น หลังจากกินข้าวเสร็จ ปลาตะเพียน
เปิดปากเพื่อหาง
แม่ปลาเนี่ยตำเหรอวะเนี่ยคือดินสิเนี่ยปิ่นเดีย นี่ปลาตะเพียนปลาตะเพียน โอ้งามครับผม พี่น้องป่องปลาอยู่บ่ไก่หม้อปลาไปกินเด้อครับพิกัดอำเภอห้วยแถลงครับผม ตำบลหลงตะเคียนอำเภอห้วยแถลง แอะถือคูเลยเหรอวะนะพี่น้อง ปึ๊บโอ้ยเกือบตกหลุม นี่ครับ ปลานิลครับผม แอะตะเพียน 1 2 3 4ตัวครับผมพี่น้อง4ตัวเลยครับพี่น้องเอ้ยเปี้ย4ตัวเลย
เออปลดท้ายปลดเธอน่ะ
<laughs> นี่ปลาหมอครับผม
ขึ้นหน่อยเป็นไง
รอบสองหมันคือเขาครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ มีแต่แบบผู้ชายมองอยู่แล้วมีแต่ผู้หญิง ไม่อยากไปมันเขาดอกผู้หญิงมันก็เที่ยว มีข้าวเขาพอ
สี่ตัวเลยครับมันมาน้ำกันเป็นหมู่กันเนี่ยครับ
ปลาเนี่ยเต้นเนี่ย
สี่ตัวสี่ตัว ปุ้ยอันนี้หากินหมาที่สุดคือกลางมองแล้วครับกับด่างตรง หมาที่สุดแล้วครับผม
ของใจโตเนาะ
<laughs>
ติดก็ไม่ใช่แล้ว สายของมีปลาย
เขียด เขียดเขียดบ่ใส่กับปล่อยแล้วนั่นมัน2 อาทิตย์หรอ
มันขังมาแล้วเดี๋ยว มีหม่องเอามันก็ใส่ถังอีกต่างหาก
เออ เอาเศษเอาได้กุ้งยังเอาให้มันกินไงดอก
เต้นเรื่องผมหันนะ เอาละ มีก่อนเลยปลาปู เสาร์นี้แค่ตุ หวานกันเนี่ยของอีเล่เลยเหรอ
ซ้อนนี่จังซี่เด้
เออหวานในกันเนี่ยครับนี่
เดี๋ยวมาซ้อมสิมาถ่ายนำ
บ่หวานมันเสาหวานนี่แหม
มันมาเป็นหมู่ละ
มันเลื่อนดังกันนะ เจ้าสิแบบมันเบิ่งปันมันน้ำมันขอดแล้วมันขึ้นไป นี่ปลาเข็งว่าปวดแมนตรงนั้นที่มันตายว่ามันเศร้าเจ็บไปที่ว่า
สี่ตัวติดเลยครับผ
ไปเว้ย
ม
ไป
เห็นตาหางไว้ๆครับปลาเย่ปลาเย่มาเอาพี่ก่อน
ปลาเข็งหวะ
โอ้ยปลาเข็งหางเย่ปลานี้ ปลาอย่างวุ้พี่น้อง ตัวนี้ครับตัวนี้ครับพี่น้อง แม่ตัวนี้ครับพี่น้องปลายังวะ
รู้หรอก
จะเฝ้าสันมองแห้งหลายเนี่ยมันหลุดเนี่ย ตัวนี้อีหลีเนี่ย อุ้ยปลานวลจันทร์ นั่นนั่นนั่น ตาหาง อุ้ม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 มาเด้อปุ๋ยอุ้มมาเด้อ บอกเราบ่เสียบอกเราบ่เสียตัว
ตามหางโอ้ยปลา
ปลาหยังปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์นี่ครับ
ไม่ขาดหรอก
โอ้ยบอกว่าให้อุ้มเอา
อุ้มหาไหนมันจับไม่ใช่ใช่ ไม่จับเลยอ่ะ
โอ้ย
มึงคนเรามึงขาดอ่ะ
มองพันเอาเมีย
พันเอาอยู่หันเอาไหม ไม่จับเลยเอาโตเลย
เสียดายดิ พี่น้อง ไปออดหลอด
ดังคนละตู้คนละ
มากินเรา <laughs> นำขึ้นกินปลาคำมากินเหล่าสุภาษิตไทยไหมนะครับผม รอบนี้ก็ ประมาณกิโลแล้วครับ ยามมือละ3 รอบ 4 รอบก็ได้หลายอยู่นี่ ปลา
เดี๋ยวรถขาดแล้ว
ครับผม กับน้าผู้ใหญ่ครับ
บางอัดถึงห้องว่า3 โมงเช้า
เขาเที่ยให้พี่น้องคนเบิ้งเนี่ย ได้อยู่ครับผม
โร้ยละ
ได้ประมาณโลนึงครับรอบนี้ปลาตะเพียนหลายครับช่วง
โลนึงละ ตอน
นี้ครับต่อเที่ยว แรกได้หลายอยู่ครับผมเที่ยวสองก็
นรก
น้อยลงครับผมเพราะว่า ถิ่มระยะห่างมันบ่หลาย ช่วงท้ายคลิปครับผมหาอยู่หากินตาม ภาษาตุ๊ต๊ะ พาลุยครับผม น้ำขึ้นกินปลายังก็เอา
ทำไมกินเหล้า
คำมากินเหล้า <laughs> น้ำขึ้นกินปลาขมากินเหล้านะสุภาษิตไทยไหมนะครับผมปุ้ยแอบบอก <laughs> ครับผมบอกไว้ครับผมช่วงท้ายคลิปก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์
ใส่ ละตานะ
กดติดตามให้ตุ๊ต๊ะ พาลุยด้วยครับผม
แล้วแค่เนี้ยตู้
ครับ
มันก็มาถึง
มันน้ำมันลงแล้ว
เจ้ากินปลาเขามากินเหล้าทั้งวัน
เขาว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ อย่าลืมมากด Subscribe กดติดตามให้ครับตุ๊ต๊ะ พาลุยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ